สวัสดีครับ ผมนายวัชรพล เหล่าสุนา รหัสนิสิต หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์ นะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ การออกแบบแสงสว่างของไฟถนนนั่นเองนะครับ ผมเสนออาจารย์เสนอรายวิชาวิศวกรรมแสงสว่างนะครับผม ก็สำหรับการออกแบบของผมนะครับผมของถนนนะครับ ผมจะใช้อ่าเป็นหลอดไฟ Philips นะครับผม Philips เหมือนเดิมอีกแล้ว Philips บี จี พี สองแปดสี่ นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะให้กำลังไฟอยู่ที่ สองร้อย วัตต์นะครับผม แล้วก็สามารถอ่าใช้ได้ยาวนานถึง สี่พัน ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ในการออกแบบของผมเนี่ย ผมจะให้ตัวของเสาไฟนะครับ อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับผม เพราะว่ามันอยู่ในชุมชนนะครับ เป็นสี่เลน ผมจะให้ตัวตัวอ่าเสาไฟเนี่ยอยู่ตรงฟุตบาทนะครับผมอยู่ตรงกลาง แล้วก็ให้อ่าหลอดไฟเนี่ยเป็นสองฝั่งนั่นเองนะครับผม ความสูงของเสาจะอยู่ที่ เก้า เมตรนะครับ ความสูงเสาอยู่ที่ เก้า เมตรนะครับ ความเอียงของตรงนี้อยู่ที่ แปด แปด องศานะครับผม ซึ่งเราทำได้มาแล้วก็จะได้ค่าประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เรา generate ออกมาแล้วนะครับผม ก็ใช้ได้สูงต่อต่อปีนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กิโลวัตต์อาวนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับผมก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ